สวัสดีครับผมเชฟตุ้ยครับเดี๋ยวนี้เราจะนำหมึกไข่แดดเดียวของร้านเชฟตุ้ยนะครับไปทำเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวเดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำซุปนะครับคุณลูกค้าผมจะมีรากผักชีนะครับแล้วก็มีข่าสูตรผมนะครับจะต้องไปนำไปปั่นรวมกันด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมของเขานะครับแต่อย่าใส่ข่ามากจนเกินไปนะครับคุณลูกค้าเพราะตัวข่าจะไปกลบกลิ่นกระเทียมหมดนะครับแต่ถ้าไม่ใส่เลยก็จะไม่หอมครับอันนี้คือทริคเลยนะครับเป็นเทคนิคเลยผมบอกให้เลยแล้วก็จะมีตั้งโอนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมมีพริกเครื่องปรุงมีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลแค่นี้เท่านั้นครับไปดูกันเลย ถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำนึ่งมะนาวนะครับคุณลูกค้าหลังจากที่เราปั่น ข่ากับผักชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวตั้งไฟนะครับ นี่พอหลังจากเดือดแล้วนะครับไม่ยากครับใครชอบเปรี้ยวมากสูตรอาหารผมบอกแล้วนะครับไม่มีเทคนิคตายตัวนะครับใครชอบเปรี้ยวใครชอบเค็มใครชอบหวานปรุงได้ตามอัธยาศัยเลยแต่ผมจะแนะนิดนึงนึ่งมะนาวคำว่ามะนาวนะครับจะต้องมีความเปรี้ยวนำนะครับจะต้องเปรี้ยวนำครับพอหลังจากน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวไปกันเร็วๆนิดนึง พอหลังจากน้ำเดือดผมก็จะเติมกระเทียมและก็พริกเดี๋ยวไปดูหน้าตากันครับเสร็จแล้วเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับหลังจากผมนึ่งใช้เวลา7นาทีครับคุณลูกค้าก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกทำนึ่งมะนาวนะครับก็สามารถนึ่งแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มแบบนี้ได้เลยนี่ครับอันนี้1แพ็คนะครับน้ำหนัก500กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนั่นเองนะครับคุณลูกค้านี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับไข่แน่นๆเน้นๆทุกตัว เรียบร้อยแล้วครับกับหมึกไข่แดดเดียวนึ่งมะนาวครับคุณลูกค้าหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมหรือว่า500กรัมนั่นเองครับคุณลูกค้า1แพ็คราคา200บาทครับคุณลูกค้า2แพ็คเรามีโปรโมชั่นด้วยติดตามได้ในเพจนะจ๊ะนอกจากหมึกนะครับหมึกไข่แดดเดียวของที่ร้านเนี่ยนอกจากจะมาทอดแล้วนะครับก็ยังสามารถนำเป็น ยังมาทำเมนูอื่นได้อีกหลากหลายนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอันนี้น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมครับนี่ตัวไหนก็ได้ครับคุณลูกค้ารับประกันไข่แน่นแน่นอน มาดูมาดูโอ้ยอยากกินแล้ว นี่ครับนี่ใครไม่อยากทำเองที่บ้านนะครับก็มาสามารถมาสั่งที่ร้านผมได้เลย นี่ไข่แบบนี้แน่นๆแบบนี้ นะครับ <laughs> นี่คุณลูกค้า ไปครับไข่แน่นๆแบบนี้ตรงๆไม่ต้องอ้อม เหมือนเดิมครับอร่อยหวานกรอบสุดยอด อย่าลืมนะครับน้ำซุปจะต้องมีความเปรี้ยวนำนะครับเพราะว่าเขาเป็น นึ่งมะนาวนะครับต้องมีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานเค็มนะครับไปครับ นี่ สุดยอดครับคุณลูกค้าสามารถจะนำไปทานไปกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็ได้นะครับเพราะว่าหมึกพวกนี้นะครับสามารถ เก็บมาในช่องฟรีซได้เลยแล้วเจอกันเมนูต่อไปผมจะทำอะไรให้ดูเจอกันนะครับ love love